สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็มีมติไม่รับคำร้องของสสประชาธิปัตย์นะครับที่ยื่นคำร้องให้ศาลได้มีการวินิจฉัยว่า <coughs> การเลือกตั้งในวันที่2กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นเป็นโมฆะหรือไม่นะครับโดยผู้ร้องเองก็มองว่าไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ในวันเดียวทั่วราชอาณาจักรนะครับรวมทั้งการประกาศใช้พรกฉุกเฉินนั้นก็เป็นการขัดต่อหลักของความเสมอภาคนะครับซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเองก็มีมติไม่รับคำร้องดังกล่าวเพราะเห็นว่าไม่มีมูลมากพอรวมทั้งไม่ได้ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 68 แต่อย่างใดนะครับและในวันนี้นะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้ง 5 ท่านก็ได้มีการทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีที่จะให้นายกนั้นมีการออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งเพิ่มเติมใหม่ใน 28 เขตเลือกตั้งใน 8 จังหวัดของภาคใต้นะครับที่ยังไม่มีผู้สมัคร รับเลือกตั้งนะครับรวมทั้งวันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งเองก็ได้มีการกำหนดวันเลือกตั้งทดแทนเพิ่มเติมนะฮะเป็นวันที่ 20 เมษายนและมีการเลือกตั้งกำหนดวันเลือกตั้งเพิ่มเติม ในวันที่ 27 เมษายนด้วยนะครับสำหรับพื้นที่หรือจังหวัดที่ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าการจัดการเลือกตั้งในท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองหรือว่าสถานการณ์ทางการเมืองที่ไม่ปกติแบบนี้จะมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายค่อนข้างจะมากทีเดียวนะครับรายการฟันธงคืนนี้จะมาฟังคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับจากอาจารย์พนัส ทัศนียานนท์นะครับอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ แขกรับเชิญในรายการฟันธงคืนนี้พูดคุยกับอาจารย์พนัส ทัศนียานนท์นะครับอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถึงเรื่องของข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งที่ยังคงมีประเด็นถกเถียงกันระหว่างกกต.และทางรัฐบาลในขณะนี้อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอห์น
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการอาจารย์นะ
ครับยินดีครับ
อาจารย์เรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องกรณีการที่จะให้ตีความการเลือกตั้งวันที่2กุมภาพันธ์เป็นโมฆะเนี่ยเป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายหรือเป็นไปตามที่อาจารย์คาดหมาย
ก็ที่จริงผมคาดหมายว่าจะรับมากกว่า
อาจารย์
<laughs> แต่ทีนี้ พิจารณาแล้วเนี่ยก็คงคิด ทางท่านตุลาการท่านก็คงจะเห็นว่าแหมถ้ารับไปเนี่ยมันก็คงจะ
ครับ
ดูกระไรอยู่ใช่ไหมฮะเพราะมันก็เท่ากับว่า
ครับ
ท่านจะต้องวินิจฉัยว่า ไอ้การเลือกตั้งเนี่ย มันเป็นการทำให้ได้มาซึ่งอำนาจการปกครองประเทศ <laughs>
ครับ
โดยไม่ได้เป็นไปตาม วิธีการที่เป็นวิถีทางที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ
ครับ
ด้วย นะฮะ
ครับ
ซึ่งอันนี้มันก็คงฟังดูแล้วมันคงตลกมาก
แม่ ครับ
เพราะไอ้การเลือกตั้งแท้จริงมันคือเป็นวิธีการ
ครับ
ซึ่งรัฐธรรมนูญกำหนดว่าเป็นวิถีทางในการเข้าสู่ อำนาจการปกครองประเทศนั่นเอง
ครับครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการที่ไปร้องอย่างนี้ก็เท่ากับว่าจะไปบังคับให้ท่านวินิจฉัยตรงนี้ท่านไม่รับก็น่าจะชอบแล้วครับ
ครับ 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 ทีนี้ การที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องในเรื่องนี้ ก็เท่ากับว่าจะตีความว่าก็ทำให้การเลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์ก็เป็นความสมบูรณ์ไม่ได้มีความบกพร่องแต่อย่างใดในแง่ของข้อกฎหมายถูกไหมอาจารย์
ก็คือถ้าตราบใดยังไม่มีใครมาชี้ว่าการเลือกตั้งอันนั้นมันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องถือว่าการเลือกตั้ง
ยังก็สมบูรณ์
ที่ ยังสมบูรณ์อยู่นะฮะ
ยังสมบูรณ์อยู่ครับ แต่ทีนี้กับแนวทางที่กกต.ดำเนินการนะฮะในส่วนของ 28 เขตเลือกตั้งใน 8 จังหวัดที่ไม่มีผู้สมัคร การเสนอให้นายกรัฐมนตรีออกพระราชกฤษฎีกาเพื่อกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ มีอะไรที่จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการไม่รับคำร้องในวันนี้ด้วยไหมครับ
ผมคิดว่า เขาอาศัย ฐานในการที่ จะเรียกร้องเนี่ยนะฮะ แต่ในการที่ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญอาจจะต่างกันนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฐานการยื่นคำร้องของคุณวิรัตเนี่ย ใช่ไหมคืออาศัยมาตรา68อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้
ครับใช่ฮะ
ใช่ไหมแต่ส่วนที่จะออกกฤษฎีกาเนี่ย เพื่อกำหนดวันเลือกตั้ง นะฮะแล้วประกาศให้มีการ
รับสมัคร
รับสมัครใหม่เนี่ยนะฮะประกาศ
ครับ
กำหนดวันรับสมัครใหม่อะไรเนี่ยนะตามที่กกต.เขาจะเสนอมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมคิดว่ามันคนละเรื่องกัน
อ๋อครับครับ
นะแต่ทีนี้ มันก็อาจจะมีประเด็นได้นะ
ประเด็นไหนมุมไหนฮะ
ประเด็นที่ว่าถ้าเกิดมีการกำหนด ออกมาจริงเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าทางรัฐบาลเห็นพ้องกับกกต.
ใช่ครับเกิดอะไรขึ้นฮะ
กำหนดขึ้นมาเนี่ยมันก็เท่ากับมี วันเลือกตั้ง2 วัน คือวันที่2 กุมภาที่ผ่านไปแล้ว
ครับ
แล้วก็วันที่จะกำหนดใหม่เนี่ยจะคือวันอะไรก็แล้วแต่
แต่วันที่กำหนดใหม่เป็นการกำหนดเฉพาะ 28 เขตใน 8 จังหวัด อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการกำหนดวันเลือกตั้งทั่วไปเพิ่มเติม มันจะอันเดียวกับวันที่ 2
มันจะไปเพิ่มเติมได้ไงเพราะว่าไอ้
กุมภาพันธ์ไหมฮะ
กำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยมันถูกกำหนดไป เรียบร้อยแล้วคือตามกฤษฎีกาวันที่9
ก็คือวัน ครับ
ธันวาเนี่ย
ก็คือกำหนดวันที่2 กุมภาพันธ์
ก็คือวันที่2 กุมภาพันธ์ 2557เท่านั้น
ครับ
วันเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นวันอื่นไปอีกไม่ได้นะครับนั้นโดยรัฐธรรมนูญเองมาตรา108เนี่ยบังคับอยู่แล้ว
ครับ
ในเมื่อมีการประกาศไปแล้วแล้วถูกต้องชอบด้วยมาตรา108วรรค2แล้วเนี่ย
ครับ
ก็คือ ไม่เกินไม่ก่อน45วันแล้วไม่เกิน60วันใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ต้องเมื่อกำหนดแล้วก็คือวันนั้นเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ทีนี้จากการที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัย
ครับ
ที่มีการร้องขึ้นไปเนี่ยทางกกต.ไปร้องเนี่ยนะครับ
ครับ
ว่าจะมีการเลื่อนวันที่2ได้หรือไม่คงจะจำได้ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยลงมา
เลื่อนได้
ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าถ้าจะเลื่อนเนี่ยถ้ามีเหตุจำเป็นเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะเลื่อนได้ เพราะเหตุว่า ระยะเวลาตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา108กำหนดเนี่ย ไม่ใช่เป็นระยะเวลาที่บังคับโดยเด็ดขาดศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาว่าอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลก็ได้ที่ทางกกต.ท่าน
ก็เลื่อนได้ครับ ครับ
อาจจะเห็นว่าในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญท่านเปิดช่องไว้อย่างนี้นะฮะก็อาจจะเป็นการไปขอ
อ๋อครับ
ไม่ใช่กำหนดกฤษฎีกาว่าไปกำหนดวันใหม่ แต่กำหนดแต่เพียงว่าสำหรับ28เขตเนี่ย
ครับ
เลื่อนจากวันที่2กุมภาไปเป็นวันอะไรก็แล้วแต่ตามที่จะตกลงกัน
แต่ว่าการเลื่อนเนี่ย จำเป็นจะต้องออกเป็นพระราชกฤษฎีกาใหม่ไหมฮะจะต้องออกเป็นประกาศของกกต.ก็ได้ถูกไหมฮะ
คือนี่คือประเด็นที่เถียงกัน
ครับ
อยู่ในขณะนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งทางฝ่ายกฎหมายของ ทางรัฐบาลเองเนี่ยเท่าที่ฟังนะฮะอย่างคุณพงษ์เทพท่านรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านก็บอกว่าในมันไม่มีในรัฐธรรมนูญไม่เปิดช่องให้ทำได้เลย
ครับ
เพราะในเมื่อมีกฤษฎีกากำหนดออกมาแล้วแต่มาตรา108วรรค2เนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามนั้น
ครับ อืม
วันเลือกตั้งใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็คงเป็นตามวันเป็นไปตามนั้นคือวันที่2กุมภาพันธ์ 2557เท่านั้นเอง
ครับ อาจารย์ฮะถ้า รัฐบาลหรือท่านนายกเอง เห็นด้วยกับกกต.
ครับ
แล้วก็มีการออกเป็นพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่ใน28เขตเลือกตั้งปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมา จะเป็นอย่างไร
ก็อันนี้ทางพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ส่งเสียงมาแล้วไง
ครับ
เขาบอกก็เท่ากับว่าเป็นการเลือกตั้งเนี่ยชัดเจนเลย ว่ามันไม่เป็นการวันเดียวกันเพราะตามมาตรา108กำหนดว่าวันเลือกตั้งเนี่ยจะต้องเป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักร
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าออกกฤษฎีกาปั๊บเนี่ยก็เท่ากับทางรัฐบาลเนี่ย
ออกใหม่
ยอมรับว่าการกำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ใช่เป็นวันเดียวมันก็ผิดมาตรา108วรรค2เนี่ย
ครับ อืม
ซึ่งกำหนดว่าจะต้องเป็นวันเดียวกัน
ซึ่งนั่นหมายถึงว่านายกก็จะต้องทำอะไรที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือขัดต่อกฎหมายใช่ไหม
ก็ใช่นะก็เท่ากับเป็นการทำนายกต้องทำในสิ่งที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญดิครับ
อ่าครับครับ
ก็คือขัดต่อตามมาตรา 108ทางพรรคประชาธิปัตย์เขา
อืม ฮะ
ก็ส่งเสียงมาอย่างนั้นแล้วนะเขาคัดค้านมาอย่างนั้นแล้วฮะ
ครับครับเพราะงั้นคำแนะนำก็คือว่ารัฐบาลก็ควรที่จะไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอที่จะให้ออกเป็นพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่
ก็ในเมื่อเป็นอย่างนี้ทางกกต.เขาก็บอกอยู่แล้วเนี่ยฮะว่าในเมื่อเขาส่งหนังสือมาถึงทางท่านนายกแล้วเนี่ย
รัฐบาลครับ
รัฐบาลพิจารณาแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่เห็นด้วยกับทางกกต.เนี่ยทางกกต.เขาจะไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ
ให้ตีความอีกที
ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความอีกที
ครับ ซึ่งถือว่าเป็นทางออกที่ดีไหม
ซึ่งอันนี้ผมก็คิดว่ามันก็เป็นการมันก็ปลอดภัยด้วยกันหมดทุกฝ่าย
ครับ ก็เป็นทางออกที่ดีครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยทางรัฐบาลหรือว่าทางทีมกฎหมายของฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่ากกต.ก็สามารถทำได้โดยการออกเป็นประกาศแต่กกต.ก็ไปดูข้อกฎหมายนะฮะใน235
นะ
236ก็บอกว่าเป็นการเป็นมาตราที่ดูจะกำหนดไว้กว้างๆไม่มีอะไรที่จะมาประกอบการพิจารณาได้ว่ากกต.สามารถที่จะออกประกาศกำหนดวันเลือกตั้งใน28เขตเลือกตั้งได้ อาจารย์คิดว่าจริงๆแล้ว กกต.สามารถออกประกาศกำหนดวันเลือกตั้งรับสมัครอะไรต่างๆเองได้ด้วยกกต.ไหมฮะ
ผมคิดว่า ไม่ต้องออกประกาศอะไรเลยด้วยซ้ำไป เพราะโดยอาศัย อำนาจตามมาตรา235 236ของรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ซึ่งทางกกต.บอกอุ้ยให้อำนาจไว้กว้างเหลือเกินกว้างเกินไปจนกระทั่งทำไม่ถูก
ครับครับ
นะอันที่จริงอำนาจที่กว้างอย่างนั้นนั่นหมายความว่ากกต.เนี่ย จะทำอย่างไรก็ได้
ครับ
ตามความเหมาะสมและความจำเป็นนะ
ครับ
ยกเว้นแต่ว่าตามกฎหมายเฉพาะอย่างเช่นพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งเนี่ยกำหนดไว้ว่าจะต้องประกาศในราชกิจจาอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ต้องประกาศไป
อืม
แต่สำหรับในเรื่องนี้นะครับ ทุกคนเราก็ต้องยอมรับว่าไอ้วันรับสมัครเลือกตั้งวันเริ่มสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ได้มีการประกาศราชกิจจากำหนดไปแล้ว นะแล้วก็เป็นวันเดียวกับทั่วราชอาณาจักรด้วย แล้วภายในกำหนด20วันตามมาตรา7วงเล็บ1ด้วยเพราะนั้นไอ้วันรับสมัครเนี่ย
ครับ ใช่ฮะ แต่มันเลยมาแล้วอาจารย์ฮะ
มันเลยก็เลยแต่
กกต. บอกว่ามันเลยไปแล้วมันจะหมด
เขาไม่ก็คืออย่างนี้ไง มันเลยไปแล้วก็จริงใช่ไหมแต่ในมาตรา7วงเล็บ1เนี่ยเขาบอกไว้ด้วยนะฮะ
ครับ
ว่าอย่างน้อย ต้องไม่น้อยกว่า5วัน
อ่า
ถูกไหมฮะ
ครับ
แต่แสดงว่ามันมากกว่า5วันก็ได้ไง นะแล้วถามว่าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าจำเป็นต้องกำหนดให้มันมากกว่า5วันเนี่ยขยายไปเนี่ย
ครับ
ในพรบประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีตรงไหนบอกไว้เลยว่าจะต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษา
อืมครับอ่าฮะ
ใช่ไหมฮะก็คุณก็ประกาศขยายไปดิ
ครับแต่ว่า
แล้วโดยเฉพาะยิ่งเรื่องนี้นะครับอันนี้
ครับ ฮะ
มันเกิดเหตุสุดวิสัย
อืม
ใน28เขตที่ว่าเนี่ย
ครับ
เหตุสุดวิสัยในที่นี้คือเป็นเหตุสุดวิสัยในทางด้านของกกต.และทางด้านของผู้ที่ประสงค์จะไปสมัครรับเลือกตั้ง
คำว่าไม่มีผู้สมัคร
เนื่องจากมีม็อบ
อ๋อครับ
มาล้อม มาสกัดกั้น
คือมีผู้ที่จะไปสมัครแต่สมัครไม่ได้
มาขัดขวางไปสมัครไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้นี่โดยหลักกฎหมายทั่วไปเนี่ยหลักในเรื่องเหตุสุดวิสัยเนี่ย ก็คือว่า ในช่วงระยะเวลาที่คุณไม่สามารถจะทำอะไรได้เนี่ย
กก ครับ
ไอ้ระยะเวลาตรงนั้นมันก็ต้องไม่นับรวมเข้ามา เหมือนอย่างเรากำหนดเรื่องเหตุสุดวิสัยไว้ในสัญญาตกลงที่จะทำสัญญาอะไรกันเนี่ยใช่ไหมสมมติว่าจะสร้างบ้านให้เสร็จภายใน
แต่มันโดย
3 เดือนเนี่ยมันน้ำท่วมสักเดือนเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ แต่มันมีเวลากำหนดอยู่นี่ใช่ไหมอาจารย์ฮะว่าหลังจากการออกพระกฤษฎีกาในมาตรา
ก็ 20 วันก็ประกาศแล้วไง
7 วรรคแรก
ไอ้ประกาศรับสมัครเนี่ยมันประกาศไปแล้วไงแล้วประกาศอันนี้มันไม่ได้เสียอะไรนี่
อ๋อ อ๋อ แต่ ทำไม่ได้ในเวลาที่กำหนดนะอาจารย์
ก็ทำเวลาไม่ได้ในกำหนดในช่วงเวลาที่ทำไม่ได้ก็ต้อง ไม่ต้องเข้ามานับรวมสิครับแล้วคุณก็พิจารณาเลยครับมันประกาศไว้ครั้งแรกมัน5 วัน
ครับ
ถูกไหมฮะ นี่เนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยเข้ามาอย่างเงี้ยคุณก็ขยายไปสิครับให้มันพ้นเหตุสุดวิสัยไปแล้วบอกเนี่ยไอ้ที่ประกาศรับสมัครไว้เนี่ยเมื่อวันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้27 ธันวาอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ อ่า
มันรับสมัครภายใน5 วันที่กำหนดไว้เดิมไม่ได้เนี่ยเนื่องจากมันเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นมาเนี่ยเพราะนั้นก็ขยายไปสิครับ
ครับ ครับ อืมอืมครับครับ
นะจนถึงวันที่สามารถที่จะรับสมัครได้
ครับ
ผมไม่เห็นจะต้องทำอะไรเลย
อืมอืมครับ
ก็ประกาศธรรมดาออกไปเฉยๆอย่างนี้เท่านั้นเองฮะ
ครับ ฮะ ทีนี้อาจารย์คิดว่าการที่กกต.เองพยายามกำหนดการเลือกตั้งนะฮะตั้งแต่เลือกตั้งล่วงหน้าเพิ่มเติม 20 เมษายนเลือกตั้งทั่วไปเพิ่มเติมในจังหวัดที่เลือกไม่ได้หรือเขตที่เลือกไม่ได้เป็น 27 เมษายน รู้สึกจะมาอยู่ในช่วงเมษายนซึ่งช่วงเมษายนมันก็จะมีประเด็น ทางการเมืองอื่นๆเช่นปปช.ก็เตรียมที่จะฟันนายกในเรื่องของเรื่องข้าวหรือแม้แต่เรื่องของ2 ล้านล้านที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญในตอนนี้ก็โอกาสที่จะมีความสุ่มเสี่ยงที่จะมีการขัดรัฐธรรมนูญเหมือนกันนั่นหมายถึงว่าอาจารย์มองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย นายกก็อาจจะต้องมีอันเป็นไปในช่วงมีนาเมษานี้ไหมฮะ
จะเป็นไปยังไงหรือไม่นะอันนั้นผมไม่ทราบนะฮะเพราะว่าจะมีใครจ้องที่จะฟัน
ครับ
ลงดาบอยู่เนี่ยซึ่งมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้ไอ้การที่กำหนดเป็น20กับ27 เมษาเนี่ย ผมก็ดูว่ามันแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ
เป็นกลลวงอะไรเพื่อป่ะ
ว่าทำไมถึงไปกำหนดไกลไปถึงขนาดนั้น
ครับ
โดยเขาอ้างบอกว่าเท่าที่ทราบจาก ในข่าวเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาบอกว่าเพราะว่าในช่วงนั้นจะมีการ เลือกตั้งสว ซึ่งกำหนดไปแล้วว่าเป็น30 มีนาคม
30 มีนาคม ครับ
แล้วทำไมไม่ทำซะก่อน30มีนามีเวลาตั้งเยอะแยะ
แต่ว่าเรื่องของ
ฮะ
มีวันหยุดราชการนะฮะวันจักรีหนึ่งวันละสงกรานต์ก็ค่อนข้างจะยาวอาจารย์สิทธิ์
ไม่ก็ก่อนนั้นสิครับ เดือนมีนาทั้งเดือนนะ
ครับ อาจารย์มองว่ามันมีเจตนามันมีอะไรที่แฝงอยู่ในการกำหนดให้เลือกตั้งในช่วงเมษาไหมฮะ
ฮะ ผมไม่แน่ใจนะว่าจะมีอะไรแฝงอยู่ในนั้นนะครับ
ครับ
นอกเหนือไปจากการที่ว่าเขาคำนึงถึงในแง่ความสะดวกของทางกกต.
ถ้ามองในแง่ของ
มากกว่าถ้ามองในแง่ดีนะในแง่สุจริตเนี่ยนะ
ใช่ แล้ว ครับผม
ฮะ
และอย่างหนึ่งช่วงเมษาก็เป็นช่วงที่คนกลับบ้านใช่ไหมอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ใช้สิทธิ์ได้ถ้าไม่มองในแง่ของการเมือง
อันนั้นใช่อันนั้นใช่นะอันนั้นใช่ แต่ผมตั้งคำถามว่าทำไมทำก่อนหน้านั้นไม่ได้ล่ะ เพราะเดือนมีนาเนี่ยทั้งเดือนอาจจะเป็นเพราะว่าเขาจะต้องทุ่มเทกับการที่จะจัดเลือกตั้งสวก็ได้มั้งอาจจะเป็นงั้นก็ได้นะ
ครับ ครับ ครับเพื่อให้มันต่อเนื่องกันไป
แต่ในแง่ข้อกฎหมายเนี่ย ผมก็ ไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่า
ครับ
เนื่องจากการที่เขาไปจัดเลือกตั้งอย่างเงี้ยนะฮะ มันเป็นการ จัดเนื่องจากเหตุว่า ในวัน ที่กำหนดไว้เดิมเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น26มกราเลือกตั้ง
ล่วงหน้า
ล่วงหน้า
ครับ
แล้วก็เท่าไหร่
2 กุมภา
2 กุมภาเนี่ยนะฮะเลือกตั้งวันเลือกตั้งจริงเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ไอ้นี่ก็เท่ากับเป็นการกำหนดวันลงคะแนนใหม่ เนื่องจากเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นมา
ครับ
ก็อันนี้ก็คงเป็นการใช้อำนาจตามมาตรา
ซึ่ง ใช่ครับ
78 ของกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยแหละครับ
ซึ่งไม่ต้องออกเป็นพระกฤษฎีกาอันอีกแล้วนะฮะ
อันนั้นไม่เห็นเอาต้องออกเป็นพระราชกฤษฎีกาเลย
ไม่ต้องออกอีกแล้ว ครับครับ
แล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าตาม ที่เขากำหนดอันนี้เขาประกาศในราชกิจจาหรือเปล่าเพราะผมอ่านมาตรา 78 ดูแล้วเนี่ยเขามันไม่มีบอกไว้ตรงไหนเลยว่าจะต้องออกจะต้องประกาศในราช
กกต. ราชกฤษฎีกา
กฤษฎีกาไม่ใช่
ในพระราชกิจจานุเบกษา
ใน ราชกิจจานุเบกษาครับครับ
ใช่ครับแต่เห็นกกต.บางท่านบอกว่า ทั้งวันรับสมัครทั้งวันเลือกตั้งจะต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาซึ่งทางรัฐบาลก็พร้อมที่จะประกาศให้ถ้าเกิดกกต.กำหนดวันที่ชัดเจนออกมานะฮะอันนี้ก็เป็นมีการคุยกันแล้ว
คือถ้าเขาต้องการจะประกาศนะมันก็ไม่มีปัญหาอะไร นะฮะ
ครับ
แต่ทีนี้จากความเห็นของผมเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะยิ่งการรับสมัครเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมเองผมเห็นไม่เห็นต้องประกาศอะไรเลยวันรับสมัครเพราะวันรับสมัครนะมันกำหนดไปเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมวันรับสมัครคือวันนั้นแต่เพียงแต่ว่าพอถึงวันที่รับสมัครเขาในช่วง5 วันนะมันรับสมัครไม่ได้เพราะมัน มีม็อบมาขัดขวางอยู่มาขวางอยู่ไม่ยอมให้ไปสมัครใช่ไหม
ครับ ครับครับ ครับ ถ้างั้นถ้าดูรวมๆอาจารย์มองว่าคือกกตเองเวลาตีความคือนักกฎหมายก็มากในกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับแต่เวลาดูเหมือนว่าการตีความเนี่ยจะเป็นการตีความในลักษณะที่เป็นไปในทำนองที่เป็นอุปสรรคต่อการจัดการเลือกตั้งซะส่วนใหญ่ อาจารย์คิดอย่างไรกับแบบนี้
ก็ใช่เลยอะเพราะว่าท่าทีมาตั้งแต่แรกก็ชัดเจนอยู่แล้วนี่
ครับ
นะ
ถ้าอย่างนี้จะ
แล้วโดยเฉพาะยิ่งเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ผมฟังแล้วก็ ผมยังไงผมฟังผิดหรือเปล่ารู้นะหูผมเฝื่อนหรือเปล่ารู้นะ
ครับ ว่าไงอาจารย์
ผมเห็นท่านประธานกกต.ท่านวันก่อนนี้ท่านให้สัมภาษณ์
ครับ
สื่อใช่ไหม
ฮะ
ท่านก็บอกว่าเนี่ยถ้าหากว่าทางรัฐบาลไม่เห็นด้วย ท่านก็จะเสนอเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญ
ก็ใช่ฮะ
วินิจฉัยว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะ
อ๋อครับ
อันนี้ไม่รู้ว่าผมได้ยินมาผิดหรือเปล่านะ
ก็มี
อันนี้แสดงว่าในใจของท่านท่านคิดยังไงอยู่อะ ใช่ไหมแต่ทีนี้
<laughs> อันนี้เป็นตีความเองไงอาจารย์ ครับ
ผมก็ยังสงสัยว่าถ้าหากเพียงว่ามีความเห็นขัดแย้งกันว่าทางกกต.เห็นว่าต้องออกกฤษฎีกาแต่ทางรัฐบาลบอกไม่ต้องออกเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วมันจะมีประเด็นให้ศาลรัฐธรรมนูญเขาวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งเมื่อ2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นโมฆะได้ไง
ครับ
ซึ่งนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าจะมีการซ่อนอะไรกันไว้อย่างไงหรือไม่นะครับนะ
ครับ ถ้าเกิดว่าให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในประเด็นว่าสุดท้ายจะออกเป็นพระราชกฤษฎีกาหรือไม่หรือว่ารัฐบาลควรมีอำนาจออกอีกครั้งหนึ่งหรือกกต.ควรจะออกเป็นประกาศอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคำร้องที่จะเสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญก็คือเรื่องของการ ขัดกันของอำนาจการใช้อำนาจเหรอฮะความไม่เข้าใจหรือว่าความ200มาตรา214
ก็214นั่นแหละครับก็ต้องอาศัยนั่นอีกนั่นแหละครับ
เหรอฮะ ครับ
ฮะ
ครับ
แต่อันที่จริงแล้วเนี่ย จากความเห็นเนี่ยนะของผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายมหาชนเนี่ย
ครับ
หลายท่านเนี่ย ก็บอกว่า ยังไง ไอ้ ที่ว่าเนี่ยนะฮะ
มาตรา214
214เนี่ยนะฮะมันจะต้องเป็นเรื่องที่ว่า
ครับ
หนึ่ง แย่งอำนาจกัน
อ๋อครับ
นะหรือสองต่างคนต่างฝ่ายต่างปัดไม่ยอมรับว่าเป็นอำนาจของตัวเองอย่างนี้เท่านั้นถึงจะถือว่า
แสดงว่าเข้าข่ายสิอาจารย์ทางนั้น214เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็
เป็นเรื่องขัด
ปัดไม่ต้องการจะทำ หรือยังไง
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นเรื่องความเห็นเท่านั้นเอง
อ๋อครับ
ว่าจะต้องออกกฤษฎีกาหรือไม่แค่นั้นเอง
ครับ ครับครับ
มันไม่ใช่เป็นเรื่องการขัดในอำนาจหน้าที่ยังไงนี่นะ
ครับ อาจารย์ประเมินสถานการณ์ทางการเมืองช่วงเดือนเมษายนยังไงเพราะเป็นช่วงที่จะเรียกว่ามีหลายเรื่องที่องค์กรอิสระก็ ต้องมาตัดสินคดีของรัฐบาลรักษาการพรรคเพื่อไทยเนี่ยฮะ
คือ
โอกาสที่จะ
เก่งดูก็น่าจะมี สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดในความรู้สึกของผมน่าจะเป็นเรื่อง
คือ
กฎหมาย2 ล้านล้านเนี่ยที่พิจารณาไปจบวันนี้แล้วไต่สวนแล้วให้
2 ล้านล้าน ครับ ไต่สวนกันอยู่ตอนนี้นะครับ
ศาลรัฐธรรมนูญท่านให้ทั้งสองฝ่ายยื่นคำแถลงภายในวันที่ 27 กุมภาเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งถ้าเรื่องนี้ถ้ามันมีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าฟังดูจากที่เอาผู้เชี่ยวชาญเรื่องงบประมาณอะไรไปเบิกความกันวันนี้ใช่ไหมฮะมันอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าออกมาว่าอันเนี้ย
ครับ ทีนี้ ใช่ ครับ ขัดรัฐธรรมนูญ
ขัดรัฐธรรมนูญมาตราเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้อันนั้นนะ
ใช่ถ้าขัดรัฐธรรมนูญฮะ
ก็หลังรัฐธรรมนูญก็แสดงว่า
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงฮะ
รัฐบาลเนี่ยจงใจ ไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญก็เป็นเหตุให้ถูกถอดถอนได้ไง
ถูกถอดถอนโดยให้ปปชถอดถอน
ก็ต้องฮะเรื่องก็ต้องไปที่ปปชก็ต้องมีคนไปร้องปปช
แต่ทีนี้รัฐบาลยุบสภาไปแล้วแล้วก็อยู่ในฐานะของความเป็นรักษาการ
ไม่ตอนนี้ก็ยังเป็นนายกอยู่ฮะ
ก็ถูกถอดถอนนะฮะก็โอกาสก็จะพ้นไปเลย
ไม่ยังเนี่ยคือถ้าไปปปชก็
ก็ต้องใช้เวลา
มันก็เหมือนอย่างที่เนี่ยที่กำลังพิจารณา เกี่ยวกับเรื่องถอดถอนสสสวแก้รัฐธรรมนูญนั่นแหละ
ครับ ฮะฮะ
ใช่ไหมฮะกระบวนการมันก็คือว่า ถ้ามีคนไปร้องซึ่งเขาเชื่อว่าคงมีคนไปร้องแน่นอนใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ปปชก็จะต้องพิจารณาก่อนไต่สวนก่อนว่าดูว่ามีมูลไหม
ครับ
มีมูลแล้วถึงแจ้งข้อกล่าวหา
อืม
แจ้งข้อกล่าวหาก็ต้องเปิดโอกาสให้ทางฝ่ายที่ถ
อ๋
ู
อครับ
กร้องเนี่ยใช่ไหมถูกกล่าวหาเนี่ย ชี้แจงซึ่งมันก็ต้องกินเวลาต่อไปอีกแหละ
เป็นเดือนเหมือนกันนะหลายเดือนเหมือนกัน
เป็นเดือนอีกเหมือนกันฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าลองถ้าพิจารณาดูเนี่ย27 กุมภา
ครับ
ยื่นคำแถลงทั้งสองฝ่าย
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกเป็นเดือน
ประมาณมีนาจะมี
ประมาณมีนา
วินิจฉัยออกมา
อาจจะวินิจฉัยออกมาตอนนั้น
ถ้าเกิดว่าขัดรัฐธรรมนูญ
ก็ขัดรัฐธรรมนูญผมเชื่อว่าต้องมีคนไปชี้ถ้าไปร้องปปชทันทีให้
ก็ส่งต่อปปช อ๋อ ครับ
ใช่ไหมเหมือน
ซึ่งปปชก็ใช้เวลาอีกเป็นเดือนหลายเดือนอีก
ก็เป็นเดือนอีกฮะเป็นเดือนอีกฮะ
ครับ ซึ่งก็อาจจะเลยเมษายนไปแล้วใช่ไหมฮะอาจารย์
ผมคิดว่าถ้าดูจากกระบวนการยกเว้นแต่ว่าจะมีการพิจารณาอะไรเป็นพิเศษนะซึ่งมันเป็นไปได้อยู่แล้วนะอะไรก็เกิดขึ้นได้กับองค์กรอิสระเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับครับ ครับ
ท่านเกิดบอกโอ้ยเรื่องนี้พิจารณาได้เลยทันทีอะไรเงี้ยใช่ไหมท่านอาจจะพิจารณาได้เหมือนอย่างที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยให้พรรคการเมือง3พรรค
ครับ ครับ
ยุบไปภายในวันเดียวนั่นไงฮะ
อ๋อครับ
ฮะ
ทีนี้ถ้าเกิดมีการวินิจฉัยให้พ้นจาก
ยัง
ถอดถอนถูกถอดถอนเนี่ยนะฮะภายในก่อน
คือถ้าปปชเนี่ยสมมุติว่า
27 เมษายนเนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะ
มันอาจจะเป็นไปได้ไงอย่างที่ผมพูดนะแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นไปได้เนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าปปชชี้มาปั๊บเนี่ยชี้มูลว่ามีมูลความผิดจริงเนี่ยนะว่าจงใจไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ ครับ
นะ มันไม่ได้หมายความว่าหลุดเลยนะครับ
ครับ
มันผลของการชี้มูลของปปชคือทำให้ต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นเองก็หมายความว่าตัวเองก็ยังเป็นอยู่ฮะ
ครับผม อ๋อครับ
ในกรณีของนายกนี่คือนายกก็ยังเป็นนายกอยู่แต่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้
ครับ
ก็ให้ รองนายกคนไหนมารักษาการก็ทำหน้าที่กันต่อไป
รองนายก อ๋อครับ ต่อไปได้
แต่ส่วนจะถอดถอนกันต่อไปได้ทางปปชต้องส่งเรื่องไปให้
วุฒิสภาครับ
วุฒิสภา เพราะอำนาจในการถอดถอนเป็นอำนาจวุฒิสภา
ครับ
ซึ่งจะต้องลงมติ3 ใน 5ของจำนวน สมาชิกวุฒิสภาทั้งหมดซึ่งหมายความว่า90
ครับ
คนใน150
อืม ครับ
ซึ่ง 3 ใน
ซึ่ง
5เนี่ยมันหินนะ
ครับครับ
ส่วนใหญ่จะได้ไม่ถึงอ่ะใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าครับครับสุดท้ายอาจารย์มองว่าตอนนี้ก็มีประเด็นว่ากกตก็น่าจะเข้ามาเป็นตัวกลางในการที่จะเจรจาความขัดแย้งอาจารย์เชื่อมั่นว่าถ้ากกตมาเป็นตัวกลางในการเจรจาจะได้รับการยอมรับไหมครับแล้วคิดว่าความเป็นกลางของกกตก็
อั นนี้ผมก็แปลกใจนะ ว่าทำไมท่านคิดว่าท่านอยู่ในฐานะยังไงถึงเสนอตัวมาเจรจาไม่เกี่ยวอะไรกับหน้าที่ของท่าน
ที่จะมาเป็นเจรจาเพราะ ว่าไม่มีใคร แต่ว่ามันไม่มีคนกลางที่จะทำให้วิกฤตความขัดแย้งมันถูกคลี่คลายลงไปได้ก็คิดว่ากกตน่าจะเป็นกลางที่สุด อาจารย์เชื่อมั่นในความเป็นกลางของกกตในตอนนี้ไหมฮะถ้าอย่างนั้น
ก็เท่าที่ดู
ครับ
พฤติการของท่านทั้งหลายเนี่ยตั้งแต่มารับตำแหน่งเป็นต้นมาเนี่ย ผมก็ขอถามคุณจอม
ครับ
กลับเนี่ยย้อน
อาจจะเป็นแค่บางคนบางท่านอะไรเงี้ย
ถามกลับคุณจอมเนี่ย
แต่ว่า
ก็แค่บางท่านเนี่ยมันก็ทำให้มีปัญหาแล้วล่ะครับ ใช่ไหมและไอ้ที่จริงนะตอนนี้
ครับ
ไม่มีใครเป็นกลาง เหมือนผมต้องยืมคำพูดอาจารย์จรอึ้งภากรมามันไม่มีสถานการณ์ขนาดนี้มันไม่มีใครเป็นกลางนะ
ครับ แม้แต่ความพยายามในการหานายกคนกลางนี่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้แล้วอาจารย์เห็นอย่างไรในประเด็นนี้ถ้าอย่างนั้น
คือนายกคนกลางเนี่ยผมว่ามันเกิดขึ้นได้กับเพียงแต่ว่าฝ่ายที่เป็น คู่กรณีกันอยู่เนี่ยตกลงเอาคนนี้แค่นั้นเท่านั้นเองไอ้คนที่ตกลงเอาเนี่ยอาจจะไม่เป็นกลางก็ได้
อ๋อ ครับ แต่
มันขึ้นอยู่การตกลงของคู่กรณีซึ่งเป็นฝ่าย
ครับ แต่ว่า
ขัดแย้งกันอยู่
นายกคนกลางมันก็ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญไม่ใช่เหรออาจารย์เพราะนายกมันก็ต้องมาจากสส มันก็ทำไม่ได้อยู่ดีใช่ไหม
ไอ้คนกลางที่ว่าเนี่ยนายกที่ว่าเนี่ยใช่ไหมฮะ
ต้องเป็นสสอยู่ดีใช่ไหมอาจารย์
คือถ้าหากว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันยังไม่ถูกยกเลิกไป
ครับ
นะมันมีมาตรามันกำหนดไว้อยู่แล้วว่านายกก็ต้องมาจากสส
ครับครับ
มันเอานายกคนกลางมาไม่ได้
ครับยกเว้นจะฉีกรัฐธรรมนูญ
นะฮะ ยกเว้นแต่จะฉีกรัฐธรรมนูญหรือมิฉะนั้นเขาก็บอกว่าเข้ามาตรา 7
ครับ
เขาไปอ้างตรงนั้นซึ่งผมเองเนี่ยผมมองดูยังไงก็ไม่เข้าแล้วว่าที่จริงแล้วเรื่องมาตรา
ครับ
7นี่เคยว่ากันมาก่อนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็คงจะได้คุยกันต่อนะอาจารย์นะ
ฮะ ครับ
ขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมอาจารย์พนัส ทัศนียานนท์ผมจอมเพชรประดับและทีมงาน ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ